เตะ double kick ไป อีกครับไป ไปไหมไปไหม ขออีกรอบ baby ครับ baby ยัก baby 5 6 7 8เตะไหม ไป ได้แล้วขอเสียง อีกสองรอบ อีกรอบเดียว baby ซ้ายครับ อีกสามครับ อีกสองครับ รอบสุดท้ายแล้วพับขา leg curl L พับขา leg curl L ดีครับไปไหม โน้มตัวด้านหน้าเล็กน้อย ยกพับส้นเท้าไปด้านหลัง เบี่ยงแขนอีกสี่ครับเบี่ยงแขนไปด้านหลังพอเหวี่ยงไปโอ้โหต้นแขนฉันเริ่มเต่งตึงถุงกาแฟใต้แขนฉันเริ่มหาย อีกรอบเดียว เดินเดินยกเข่าไป walk corner ไป ไปไหมครับไป อีกสองรอบเดินเฉียงลงไป อีกรอบเดียวครับ เดินเฉียงลงไปซ้าย1 2 3ยก ดีครับมองไม่เห็นครูบ้างครับจะได้ทำได้ไป มองไปซ้ายมองไปขวาบ้าง Mambo three way หันมา three way ย่ำสอง ย่ำสองครับ ย่ำสองครับ อีกสี่รอบครับ เอ้ายกเอวอย่ามองก้นครูมากเดี๋ยวตาลาย มองก้นครูมากเดี๋ยวตาลาย อีกรอบเดียว พับขา leg curl L ออกแรงออกแรง ออกแรงหน่อย ออกแรง ออกแรง เหวี่ยงแขนไป อีกครับไป อีกสองรอบครับ อีกรอบเดียว เดินเฉียงไป walk corner ยกเข่า ดีครับไปไหมไป ไปไหมครับอีกสองรอบ อีกรอบเดียว เดินเฉียงออกไปด้านล่าง ไป ไปไหม อีกสองรอบ อีกรอบเดียว หันกลับมา Mambo three way ไป ดีครับไป ไปไหมครับสะโพก สะโพกมาสะโพก อีกสี่รอบไป โยกโยกโยกไป อีกสองรอบ อีกรอบเดียวเดินขึ้นแตะ side tap สามครั้งเดินแตะ side tap ลงมา เดินขึ้นใหม่ ลงมาครับไป เดินใหม่ ไป ลงมาครับไป อีกรอบเดียวครับพอลงมาแตะ3แล้วก้าวขาซ้าย step knee L step knee L ไปย่ำย่ำก้าวยก ไปไหม ได้แล้วขอเสียง คราวนี้สองแขนชูพร้อมกับออกเสียงเฮ้ เฮ้เสียงเฮ้ เฮ้อ้าวอีกสี่ อีกสองรอบ stomp สะโพกมา stomp สะโพกสะโพกโอ้โหท่านี้รอมานานแล้วไปไป ไปไหม สะโพกมาอีกสี่รอบ โยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย อีกสองรุนแรงหน่อย อีกรอบเดียว ขาซ้ายเดินแตะ5 3ลงมาครับไป เดินขึ้นมาอีก3รอบ ลงมา อีก2รอบ ไปไหม อีกรอบเดียวไป ลงไปแตะ3แล้ว step knee L step knee L ไป ไปไหม หายใจลึกๆอีก2อีก1 สองแขนชูออกเสียงเฮ ชูเสียง เสียง อีกสี่ อีกสองไม่ได้ยิน stop โอ้โอ้โอ้เอาไปไหม ยกมายกมาไป ดีครับไป อีกสี่รอบ